OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rúben Dias นะครับผม Destroyer กองหลังนะ Destroyer กองหลังวิวตัน 96อันนี้ 97มันจะสู้ 97 ได้หรอวะ นะหาตัวที่ดีสุดก่อนแล้วกัน 97 96 นี่ 97 นะ ก็น่าจะเป็น overall เยอะสุดแหละที่ดีสุดนะครับ97 มี 2 ตัว โอ้ กองหลังดูเกมหลักดูเกมรับเป็นหลักนะครับผมนะ เกมรับเท่ากัน engagement ตัว selection บวก1 tackling selection บวก2ดูดันตัวเก่าไอตัวเนี้ย พูดอยากไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ อะไรสักอย่าง ที่อยู่ในเพจ Epic อะนะถ้าเกมรับทั้งหมดโดยรวมนะ ตัว selection ดีกว่า นะ stamina กองหลังไม่ค่อยหมดอยู่แล้วแต่ก็ได้อยู่ดูหลักๆก่อนแข็งแกร่งโอ้โห กระโดดแข็งแกร่งลูกโหม่ง แต่97เนี่ย97มันได้ stamina ได้ stamina ได้ โอ้โห ให้97ตัวนี้ดีกว่า ให้97ตัวนี้ดีกว่านะครับผม นะ ให้97ตัว selection เก่าดีกว่า96ต้องเทียบไหมเนี่ย96นะ96ก็ไม่มีนี่หว่ามีแต่95มีแต่95นะ ก็ตัวล่าสุดมาเลยดีกว่าไปเป็นตัวเวอร์ชันโปรตุเกสนะ แต่เป็น96ป่ะ สู้ได้เหรอโอ้โหจบแล้วนะครับ นะฮะใครมีตัว selection เก่าเนี่ยต่อสัญญาเล่นเหอะถ้าคนจะเล่น Rúben Dias นะ ต่อสัญญาเล่นเหอะไม่โหดจริงเกมรับกินหมด นะได้กระโดดแต่เสียแข็งแกร่งนิดหน่อยไม่เป็นไรจริงไม่ได้ติดอะไรโอ้โห นะตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยว่ะ นะแล้วถ้าตัวนี้ล่ะ ไม่ต่างกันนะว่าไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันดูดิไม่บวกเลยเกมรับนะครับผม นะ95ตัวเก่าเก่าแบบเก่ามากๆอะนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดีกว่า95อยู่ ยังดีกว่า95แต่แพ้97ก็โอเคนะตาม overall โอ้โหเกมรับสู้ตัว95เวอร์ชันนี้ไม่ได้แต่ได้แข็งแกร่งได้กระโดดได้ลูกโหม่ง ได้อย่างเสียอย่างกว่าได้แข็งแกร่งได้ลูกโหม่งได้กระโดดแต่เสียเกมรับเยอะเหมือนกันนะ โอ้ถ้าให้ผมเลือกใช้เหรอผมใช้ตัวนี้ว่ะ นะ selection 95ก็แต่ไม่เคยมาเป็นแบบ feature เขียวเลยว่ะ Rúben Dias เล่นไม่ดีอ่ะโอ้โห แต่ผมเลือกใช้นะระหว่างพวกแข็งแกร่งกระโดดกับลูกโหม่งนะผมใช้พวกที่เกมรับแน่นๆดีกว่า นะผมใช้95โอ้โห96เวอร์ชันนี้ อาจจะเน้นพวกแข็งแกร่งนะครับผมได้แข็งแกร่งได้กระโดดเยอะ นะครับผมแต่เกมรับตรงนี้อาจจะไม่ได้เน้นมาก นะแต่ก็ถือว่ายังดีอยู่นะอันนี้คือยังไม่รวม boost นะ อันนี้คือยังไม่รวม boost นะ boost ลงสนามนะถ้า boost สนามตัวนี้ก็99นะ99คือดุดัน99อ่ะแต่ตัวเนี้ย99 2อันเลย99 2อันเลยแล้วยิ่งเป็นตัว97นะ97นี่คือ ไปไกลอยู่นะครับผม Rúben Dias นะ99 99 99โอ้โห เชี่ยเวอร์ชันนี้โหดจริงนะ แล้วก็จะมีตัว Showtime Showtime ที่ผมมีนะผมดูฟลุกอะ ดวงฟลุกพอดีนะครับผมดวงมันฟลุกพอดีนะแต่ Showtime ก็ไปไกลนะทะลุถ้าติด boost ก็ทะลุแบบยาวๆเลยแหละเอาจริง นะครับผมโอเค นะสำหรับ Rúben Dias โปรตุเกสนะยังสู้ตัวเก่าไม่ได้ผมว่ายังสู้ตัวเก่าไม่ได้นะขึ้น100ก็จริงแต่ ตัวพวกเนี้ยน่าจะ101นะ ถ้าไม่101ถึง100เท่ากันแต่มันก็น่าเล่นกว่านะตัวเก่าๆเนี่ยสองเวอร์ชันเนี้ย97เนี่ยนะหรือไม่95สองเวอร์ชันนี้ก็ยังโอเคเกมรับแน่นๆแต่ตัวล่าสุดที่เห็นหลักๆก็คือแข็งแกร่งกระโดดลูกโหม่งเนี่ยค่อนข้างดี นะครับผมค่อนข้างดีอยู่นะเกมรับก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่แต่ยังสู้ตัวอื่นไม่ได้นะที่เป็นตัวเดียวกันนะก็คือเวอร์ชันอื่นนะยังดูดีกว่านิดนึงนะครับผม Rúben Dias โปรตุเกสถ้าโปรตุเกสมันก็คุ้มนะมีตัว102ตัวก็คือ Rúben Dias กับเลอาเนี่ยยังไม่ได้เทียบนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไม่ใช่ตัวที่ดีสุดสำหรับ Rúben Dias นะเอาจริงนะไอ้แพ็คที่ให้ซื้อเนี่ย อังกฤษคือคุ้มสุดแหละนะถ้าไม่ได้คิดเรื่องโค้ชเรื่องอะไรนะอังกฤษคือคุ้มสุดแหละโอ้โหได้จูด ได้ คือได้ทุกคนที่แบบเบรกทีมได้สบายๆคือทีมค่อนข้างดีอังกฤษอ่ะ อังกฤษทีมค่อนข้างดีอ่ะแต่บราซิลเนี่ยวินิซิอุสไม่มี โรดริโก้ไม่มี หลายๆคนไม่มี นะครับผมทั้งที่ติดทีมชาติเหมือนกันนะแต่ คือมันไม่น่าซื้ออ่ะจริง บราซิลไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ไม่ได้เอาตัวดึงมานะครับผมถ้ามีวินิซิอุสเนี่ยอ่ะถ้าไปทะลุสัก101อย่างเงี้ยคนซื้อเยอะเหมือนกันนะ คนซื้อเยอะนะเหมือนอังกฤษอย่างเงี้ยมีจูดมีใครอะโฟเดนอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋มนะแต่ซาก้าไม่มีป่ะเคนก็ไม่มีจูดไอ้เคนก็ไม่มีอังกฤษนะแต่มันเป็นแพ็คที่ตัวนักเตะเนี่ย ค่อนข้างดีทุกตำแหน่งเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลัง Rúben Dias นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย Let's